ขนลุกหมอปลายออกมาเตือนแรงมาก ราศีกุมเมื่อพระราหูย้ายในรอบ สิบแปด ปีสิ่งนี้จะเกิดขึ้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวร ที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน สามวัน เจ็ดวันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นขนลุกค่ะ คำทำนายหมอปลายเตือนแรง ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกุม ดวงจะตกฐานโภคทรัพย์ ดวงชะตาจะพลิกฟื้น บุญเก่าและเทวดาจะหนุนนำ โชคลาภจะเข้ามาหาเมื่อพระราหูย้าย จะมีเรื่องใดเกิดขึ้นบ้าง เช็คด่วนราศีกุมเตรียมพลิกดวงครั้งใหญ่ ในต้นเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญยิ่งต่อดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม เพราะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เมื่อดาวพระราหูย้ายในรอบ สิบแปด ปี ซึ่งถือได้ว่าเป็นจังหวะของชีวิต จังหวะสำคัญของการเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี จากตกต่ำสู่ความรุ่งเรือง และจากที่ไร้พลังกลับกลายเป็นผู้ที่บุญเก่า เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชี้ทางรวย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ ที่ท่านจะได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ แต่เป็นเพราะโชคชะตาและวาสนาของคนที่เกิดในราศีกุมแท้ๆค่ะ ที่จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากทั้งหลายทั้งปวง ดวงมหาเฮงมหารวยดวงมหาโภคทรัพย์ จับเงินแสนโกยเงินล้าน เป็นราศีที่จะได้นอนจมเงินล้านอย่างแท้จริงค่ะ ถ้าหากท่านใดอยากให้คำทำนายดีๆนี้เกิดขึ้นจริง กับตัวของท่านนั้น จงรับคำทำนายนี้เอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ หากเข้ามาแล้วฝากทุกท่านกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Super Thanks ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงมหาเฮงมหารวย เปิดดวงมหาโภคทรัพย์ และจงแชร์คลิปนี้ออกไปสู่สาธารณชน ได้รับฟังเพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมดที่มันคอยฉุดดึงตัวท่านเอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที หลังจากที่ท่านแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วดวงชะตาของท่านจะเปิดสิ่งที่ท่านปรารถนาจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน หมอปลายพรายกระซิบได้เผยคำทำนายไว้อย่างละเอียดค่ะว่าราศีกุมจะตกฐานดวงโภคทรัพย์ซึ่งแปลว่าโชคลาภเงินทองความมั่งคั่งจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องดวงชะตาจะได้รับการพลิกฟื้นอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะทั้งนี้ก็จะเป็นเพราะแรงบุญเก่าที่เคยทำมาในอดีตชาติและเพราะเทวดาจะเริ่มเปิดทางใหม่ให้คุณได้กลับมายืนหยัดอีกครั้งค่ะ พระราหูในโหราศาสตร์ไทยคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงความลุ่มหลงความลับความลี้ลับและบางครั้งคืออุปสรรคแต่ในอีกด้านพระราหูก็เป็นผู้ที่มอบโชคลาภลับ เฉพาะผู้ที่มีบุญเพียงพอจะได้เมื่อพระราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นตำแหน่งเรือนที่แปดของราศีกุมนั่นเองนั่นหมายถึงว่าการเปลี่ยนผังของพลังงานสำคัญที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของฟ้าประทานนั้นหรือสิ่งที่ได้มาอย่างไม่คาดคิดคาดฝันค่ะจะส่งผลให้เรื่องมหัศจรรย์ทางโชคลาภบางคนอยู่ดีๆก็มีผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสบางคนได้รับโชคจากการเดินทางไกลหรือแม้แต่บุญเก่าที่จะส่งผลให้เทวดาชี้ทางรวย อย่างไรก็ตามนะคะพระราหูก็ได้มาพร้อมกับสิ่งดีเสมอ ยังมีสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะเช่นโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความลับการหลอกลวงการหลงผิดการหลงในวัตถุและกิเลสคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบค่ะแบบเจาะลึกหมอปลายได้เตือนชาวลัคนาราศีกุมนะคะว่าอย่าประมาทกับสิ่งที่ได้มาโดยง่ายค่ะเพราะพระราหูจะทดสอบว่าคุณควรที่จะได้สิ่งนั้นหรือไม่ ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนแต่จะต้องมีสติบุญเก่าจะหนุนนำแต่ตั้งต้องตั้งมั่นในความดีนะคะประโยคสำคัญคือดวงจะตกฐานดวงโภคทรัพย์ค่ะนั่นก็หมายความว่าพลังงานเรื่องของเงิน และความมั่งคั่งจะหนุนเสริมดวงอย่างมากอาจมีการลงทุนการทำธุรกิจได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต หรือการเปิดช่องทางใหม่ในชีวิตที่เกี่ยวข้องกับรายได้ค่ะดวงในแต่ละด้านของชาวราศีกุม หนึ่ง ด้านการเงินโชคลาภล้นหลามแต่ต้องมีสติช่วงหลังพระราหูย้ายจะมีโอกาสรับทรัพย์หลายทางทั้งจากการลงทุนหุ้นคริปโต ธุรกิจส่วนตัวหรือจากบุญเก่าที่เคยทำไว้ เช่น เคยช่วยเหลือคนเคยทำบุญด้วยใจที่แท้จริงค่ะ สิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับมาเป็นทรัพย์แบบไม่ที่คาดคิดคาดฝันนะคะ คำแนะนำถวายสังฆทานและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทำบุญปล่อยสัตว์น้ำปล่อยชีวิตสัตว์บ่อยๆ จะช่วยหนุนพลังด้านโชคลาภ สอง ดวงการงานใหม่ ช่องทางใหม่ กำลังจะมีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงงานค่ะ หรือได้รับมอบหมายหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ผลตอบแทนสูงขึ้น เช่น ผู้ใหญ่จะสนับสนุนอย่างเงียบๆ ถ้าคุณขยันและอดทนค่ะ จะได้เลื่อนขั้นหรือได้รับโอกาสสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิต คำแนะนำพกเหรียญราหูนะคะ หรือของขลังที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ จะช่วยให้มีพลังใจและได้รับการอุปถัมภ์ ระวังอารมณ์ในที่ทำงานอย่าใช้อารมณ์ หรือว่าเหตุผลค่ะ สาม ดวงความรัก ความรักจะเปิดเผย ความรักจะชัดเจน หากมีความสัมพันธ์ที่ค้างคา จะเกิดเหตุการณ์ที่จะทำให้ชัดเจนขึ้นค่ะ อาจตัดขาดหรือว่าเดินหน้าต่ออย่างมีเป้าหมาย คนโสดมีเกณฑ์พบรักจากการทำงาน หรือคนใกล้ตัวโดยเฉพาะคนที่มีอายุห่างกันมาก คำแนะนำทำบุญกับพ่อแม่ เช่น พาไปไหว้พระทำบุญร่วมกัน จะช่วยเสริมดวงความรักให้ราบรื่นค่ะ สี่ ดวงสุขภาพต้องดูแลเรื่องระบบประสาทและความเครียดนะคะ แม้โชคจะดีแต่สุขภาพก็อาจจะมีความเครียดสะสม ควรที่จะหาเวลาอยู่กับธรรมชาติหรือฝึกสมาธิค่ะ เพราะพระราหูยังส่งผลต่อจิตใจและความวิตกกังวลได้ คำแนะนำเกี่ยวกับโรงพยาบาลเช่น บริจาคเงินหรือสิ่งของ ฝึกสวดมนต์บทป้องกันภัยจากสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ห้า ดวงบุญวาสนาบุญเก่าเปิดทางเทวดาเริ่มช่วย นี่คือช่วงเวลาที่พลังบุญเก่าจะเริ่มออกฤทธิ์อย่างแท้จริง ชีวิตจะมีแต่เรื่องบังเอิญดีๆ เข้ามานะคะ มีคนช่วยเหลือทั้งที่ไม่รู้จักมาก่อน หรือมีโอกาสได้ลาภลอยจากความฝัน หรือนิมิตจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คำแนะนำหมั่นกรวดน้ำทุกวัน โดยเฉพาะหลังตื่นนอนหรือตอนเย็น สวดบทคาถาเงินล้านและคาถาบูชาพระราหู เพื่อเสริมดวงทรัพย์ค่ะ หมอปลายพรายกระซิบได้เตือนอีกนะคะว่า สิ่งที่ควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษคือ หนึ่ง คนใกล้ตัวหลอกใช้ อย่าไว้ใจใครเกินไปค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานหรือคนในสังคมที่เพิ่งจะรู้จักกันใหม่ๆนะคะ สอง ความโลภจากทรัพย์ เมื่อมีเงินเข้ามาเยอะจะเกิดความลุ่มหลง ต้องใช้สติในการใช้เงินค่ะ ไม่ลงทุนในสิ่งที่ไม่รู้จริง สาม การตัดสินใจในเรื่องใหญ่ โดยไม่รอบคอบ อาจจะมีจังหวะที่ดวงพุ่ง จนคิดว่าทำอะไรก็สำเร็จ แต่ขาดความรอบคอบ จะทำให้เสียหายหนักเลยค่ะ เคล็ดลับการเสริมดวงราศีกุมรับพลังฟ้า เปิดประตูโชค ห้า วิธีเสริมดวงที่หมอปลายแนะนำนะคะ หนึ่ง บูชาพระราหูในคืนวันพุธกลางคืน ให้จุดธูปแบบแปดดอก พร้อมกล่าวคำอธิษฐานให้กับเทวดาเปิดทางโชคลาภให้ค่ะ สอง สวดบทชินบัญชรทุกคืนก่อนนอน เพื่อที่จะป้องกันภัยลี้ภัยลี้ลับ และเรียกพลังบุญจากครูบาอาจารย์ค่ะ สาม ตั้งจิตอธิษฐานถึงบุญเก่าทุกเช้า ขอบารมีบุญเก่าเปิดทางให้เจอเรื่องดีในวันนี้ค่ะ สี่ ทำบุญโรงศพหรือว่าช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก จะทำให้พระราหูหนุนด้านดีแทนด้านร้าย ห้า สร้างวัตถุมงคลส่วนตัว เช่น จีบพระพกของขลัง ที่มีความศรัทธาช่วยเสริมพลังใจ และให้เกิดแรงดึงดูดโชคดวง จะเปลี่ยนถ้าคุณพร้อมเปลี่ยนสำหรับชาวราศีกุม คือปีแห่งโอกาสทองค่ะ ที่ฟ้าประทานแต่คุณจะต้องเปิดใจเปิดโอกาสและเปิด ศรัทธาเพื่อรับพลัง อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะเบื้องหลังความยากคือการฟื้นคืนชีวิตใหม่ ด้วยบุญเก่าที่คุณเคยสั่งสมไว้ค่ะ โชคลาภกำลังมาความรักกำลังชัด ดวงการงานกำลังขยับขึ้น แต่ทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้สติ ความตั้งมั่นและศรัทธาในบุญที่แท้จริงนะคะ ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่าน โชคดีรวยรุ่งเรืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ต้นเดือนกรกฎาคมปีนี้ ไม่ธรรมดาสำหรับชาวราศีกุม เพราะพลังของพระราหูที่กำลังจะย้าย ราศีในรอบ สิบแปด ปี กำลังสั่นสะเทือนพลังดวงชะตาของคุณอย่างแรงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของทรัพย์สิน โชคลาภและความเปลี่ยนแปลงจากแรงกรรมเก่า หมอปลายผู้ที่มีญาณในการเห็นนิมิตจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ออกมาเตือนล่วงหน้านะคะว่า ดวงของชาวราศีกุม จะมีการตกฐานดวงโภคทรัพย์ อันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโชคลาภและการเงินครั้งใหญ่ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่การตกต่ำ แต่คือการเริ่มต้นใหม่ที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเทวดาคอยหนุนนำเปิดทางสู่ความรุ่งเรือง ในช่วงครึ่งปีหลังในคำทำนายนี้ คุณจะได้รู้สึกถึงจุดเปลี่ยนของดวงชะตาของชาวราศีกุมค่ะ ในช่วงที่พระราหูย้าย บุญเก่าที่จะนำพาโอกาสใหม่เข้ามา โชคลาภที่จะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และนิมิต เรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง และดวงในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรักสุขภาพและจิตวิญญาณดวงโชคลาภของชาวราศีกุม จะมาเพราะบุญเก่า เทวดาจะชี้ทางรวยในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ การย้ายของพระราหูส่งผลอย่างรุนแรงต่อดวงโชคลาภของชาวราศีกุมค่ะ คนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม จะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของกระแส โชคโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินแบบฟลุกๆนะคะ การได้รับของฟรี การได้ลาภลอย หรือแม้แต่การถูกหวยถูกสลาก หรือได้รับผลประโยชน์จากสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดหวังไว้ แต่โชคครั้งนี้จะไม่ได้มาแบบธรรมดา เพราะเป็นผลพวงของบุญเก่าที่ทำมาตั้งแต่หลายภพหลายชาติ โดยเฉพาะคนที่ตั้งจิตอธิษฐานแรง หรือเคยทำบุญช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก หรือทำความบริสุทธิ์ใจมาก่อน ก็จะมีแรงส่งจากเทวดา ผู้ที่ดูแลดวงชะตานำโชคลาภมาให้ค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือห้ามโลภนะคะ เพราะช่วงนี้ดวงขึ้นแรงๆแบบนี้ หากใช้พลัง ดวงผิดทางหรือว่าหวังรวยทางลัดนะคะ มากจนเกินไป เช่นเล่นการพนันเกินไปจนเกินกำลัง หรือเสี่ยงโชคแบบที่ไม่มีสติ อาจจะทำให้ลาภที่ควรจะได้ กลับกลายเป็นหนี้สินหรือว่าสูญเสียได้เช่นกันค่ะจุดเปลี่ยนสำคัญของดวงชะตาโชคลาภวาสนา จะไม่ได้มาจากการทำงานหนัก แต่อาจจะได้มาจากคำพูด การเดินทาง หรือคนที่ไม่คาดคิด มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากผู้ใหญ่ คนในเครื่องแบบ คนมีตำแหน่งสูง หรือคนที่มียานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยบนบานเอาไว้ อาจเริ่มให้ผลในช่วงนี้ค่ะจึงเหมาะกับการไหว้ครูหรือว่าแก้บน หากฝันเห็นงูใหญ่พญานาค เด็กหรือพระสงฆ์ มีแนวโน้มนะคะว่ากำลังจะได้รับสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เตรียมรับโชคค่ะ เคล็ดลับเสริมโชคลาภให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่น ถวายหลอดไฟหรือว่าเติมน้ำมันตะเกียงค่ะ ใส่เสื้อผ้าสีมงคลประจำวันเกิด โดยเฉพาะสีฟ้าสีเงิน และสีม่วงในวันสำคัญค่ะอธิษฐานขอพรพระแม่รัศมี หรือว่าหลวงพ่อโสธรเพื่อเรียกทรัพย์ หมั่นท่องบทคาถาเงินล้าน หรือคาถาเรียกโชคลาภประจำวัน หลีกเลี่ยงการพูดจาลบหลู่หรือว่าโชคลาภ หรือพูดในแง่ร้ายเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขนำโชคช่วงนี้นะคะ ได้แก่ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ เสริมไหว้พระราหูด้วยของดำแปดอย่างค่ะพร้อมสวดคาถาบูชาพระราหูในคืนวันพุธกลางคืน จะช่วยเร่งโชคลาภและเปิด ดวงทรัพย์ให้เร็วยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้หากใครคนใดก็ตามนะคะ ที่ฟังคลิปนี้จนจบขออำนวยอวยพร ให้คุณมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง สุขภาพแข็งแรงและความสำเร็จในทุกสิ่งที่มุ่งหวัง ขอให้คุณมีทรัพย์สินเพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาด ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจหรือว่าทำงานใด ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ขอให้มีโชคมีลาภเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย มีช่องทางสร้างรายได้ใหม่อยู่เสมอ ให้ทุกการใช้จ่ายเป็นไปอย่างสมดุล มีเงินเก็บงอกเงยไม่เดือดร้อนทางการเงิน และขอให้คุณมีโอกาสแบ่งปันความมั่งคั่งของตนเองให้ผู้อื่น ด้วยความสุขใจขอให้ร่างกายของคุณแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีพลังงานเต็มเปี่ยมในทุกๆวัน ขอให้สุขภาพจิตของคุณแจ่มใส หัวใจเบิกบาน ปราศจากความเครียดและความกังวล ขอให้คุณนอนหลับสนิททุกค่ำคืนค่ะ ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดชื่นและพร้อมลุยกับทุกความท้าทายในชีวิต และหากวันใดที่คุณจะต้องเผชิญกับอาการเจ็บป่วย ขอให้คุณนั้นได้ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณ เปลี่ยนไปด้วยพลังและสุขภาพดีเสมอ ขอให้คุณประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน อย่างก้าวกระโดด และขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ